พูดถึงวิวาทะเรือดำน้ำเป็นประเด็นยาวนานมาหลายทศวรรษแล้วนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นมากที่สุดในสมัยที่ทหารเข้ามาคุมอำนาจนะครับ เรามาพูดถึงประเด็นทำไมเราจึงต้องมีเรือดำน้ำครับ ทางกองทัพก็อ้างว่าการที่เรามีเรือดำน้ำเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติใน น่านน้ำของเราเนี่ยมีทรัพยากรมากมาย และก็ตีมูลค่าได้ทั้งหมด 24 ล้านล้านนะครับต่อปี ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ากองทัพเรือเอาข้อมูล 24 ล้านมาจากไหน ซึ่งจากข้อมูลธนาคารโลก นะครับประเมิน GDP ของประเทศไทยของเราอยู่ที่ 5 แสน ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ผมจะเอาข้อมูลจาก GDP โลกมาให้เพื่อนๆดูว่าประเทศไทยเอาข้อมูลมาจากไหน ซึ่งผมก็ลอง search ในอินเทอร์เน็ตแล้วมันหาไม่เจอนะครับว่า 24 ล้านของประเทศไทยมาจากน่านน้ำนั้นมาจากไหน ซึ่งอันดับหนึ่งก็จะเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ 21 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นดอลลาร์ จีน 14 ล้านดอลลาร์นะครับอันดับ 2 ทีนี้เรามาดูประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะครับ ไทยอยู่อันดับที่ 22 ของโลกนะครับ ประเมินใน GDP ปีพ.ศ. 2562 ครับ GDP เรามากกว่าเจ้าพ่อน้ำมันอิหร่านนะครับ อยู่ที่อันดับ 5 แสนล้าน US ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไป บวกในเครื่องคิดเลขดูว่า 5 แสนดอลลาร์นี้มันเท่ากับกี่ล้านล้านไทยนะครับ เราไปดูเลยครับผม เรามาดู 5 แสนล้านล้านนะครับ 5 แสนล้านดอลลาร์ครับดูครับหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะครับ5 แสนครับตีกลมๆ ครับมันจริงๆมันก็มีบวกลบนะครับเราตีกลมๆไปแค่นี้ก่อน บวกดอลลาร์ปัจจุบันมันเท่าไหร่ประมาณ30ผมให้เป็น35เลยครับ35ในค่าเฉลี่ย เราก็จะได้ 1.75 ล้านล้าน บาทนะครับ 1.7 1 ล้าน 1 ล้านจุด750,000ล้านล้านบาท มันก็แค่เลขหนึ่งนะครับ แต่ถ้ากองทัพ <coughs> ขออภัยครับกองทัพเรือมานี่เป็น24ล้านล้านบาท ของน่านน้ำ นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ากองทัพน่าจะขายแผ่นดินด้วยแล้วก็ขาย ปะการังขาย น้ำทะเลด้วยมันถึงจะ24ล้าน ต่อปี นะครับขนาด GDP เรารวมทั่วประเทศก็คือ 1.75 แสนล้านทั้งส่งออกทั้งอะไรก็ไม่รู้นี่แหละครับ ทั้งขาขายในประเทศมันรวมๆอยู่ที่ GDP นี้ ตีไป2ล้านล้านเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ผมไป search ในดูอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่แน่ใจว่า24ล้านมันมาจากไหนซึ่งผมไปหาข้อมูลจากหลายสำนักแล้วก็หาไม่เจอนะครับผมให้เพื่อนลองวิเคราะห์กันดูนะครับ เรามาพูดถึงงบ 39,000 ล้านทำอะไรได้บ้างถ้าไม่ซื้อเรือดำน้ำ เดี๋ยว EP ถัดไปผมจะมาพูดถึงเรื่องงบกองทัพว่ามันสำคัญขนาดไหนเราจำเป็นต้องเอาไปใช้ในส่วนไหนแต่คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงว่า คลิปที่เราเอามาใช้นี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ไปกันเลยครับผม ถ้าหากนำเงิน 39,000 ล้านบาทจะมาทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราเอามาจ้างงานจะได้ คนงานทั้งหมด 266,000 คน จ้างเดือนละ 15,000 บาท จะได้ทั้งหมด 10 ปี หรือนำเงิน 39,000 ล้านบาทมาทำถนนอิงข้อมูลจากกรมทางหลวง ถนนกิโลเมตรละ 5 ล้านบาท 4 เลนเชื่อมจังหวัด จะได้ทั้งหมด 9,750 กิโลเมตร หรือถ้าหากนำเงิน 39,000 ล้านบาทมาวิจัยพัฒนาสร้างรถเมล์ไฟฟ้า 100% ที่เป็นของคนไทย ค่าวิจัยหรือค่าก่อสร้าง 10 ล้านบาทต่อคัน จะได้ทั้งหมด 4,000 คัน หรือถ้าหากนำเงิน 39,000 ล้านนำไปปรับเปลี่ยนขบวนรถไฟทั้งหมดที่มีในประเทศไทยจะได้โบกี้ใหม่ทั้งหมด 3,000 โบกี้ และหัวลากใหม่ ทั้งหมด 100 หัวจักร 39,000 ล้านทำอะไรได้บ้างก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจินตนาการเอาเองนะครับว่ามันมากน้อยเพียงใด เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาพูดถึงงบประมาณในการใช้สอยในกองทัพ ว่าเราจะเป็นต้องมีอย่างไร เดี๋ยวเขาหาว่าผมชังชาตินะครับ จริงๆผมก็เป็นคนรักชาติคนหนึ่ง ที่อยากให้งบภาษีของเราไปพัฒนากองทัพให้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วการที่เราสามารถพัฒนาอาวุธได้เป็น ของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีเราควรทำครับ ผมไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ไปซื้อ สิ่งที่ผม ยินดีและสนับสนุนก็คือการนำภาษีของเรา ไป พัฒนาสถาบันวิจัย ป้องกันประเทศที่เป็นของ ไทยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะพูดว่าเราทำอะไรได้บ้างที่เป็นอาวุธของประเทศไทย และกำลังจะทำอะไร ต่อไป เดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ